สวัสดีค่ะ ผู้เรียนไทยมุงทุกท่าน ดิฉันนางสาวศิรินยาภูเต้านิน
และดิฉันนางสาวนวพร พสินขอนค่ะ
โดยบทเรียนนี้นะคะ เราจะพูดถึงการเตรียมส่วนผสม วิธีการทำสลัดโรล น้ำสลัดโรล แล้วก็การเก็บรักษาค่ะ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปดูสูตรและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมส่วนผสม หนึ่ง การเตรียมวัตถุดิบสำหรับการทำสลัดโรล ได้แก่ แป้งเปาะเปี๊ยะยวน สิบ แผ่น ผักกรีนโอ๊ก หนึ่งต้น แครอทหั่น หนึ่งหัว แตงกวาหั่นยาว หนึ่งลูก ปูอัดหรือไส้กรอก สิบ ชิ้น น้ำเปล่าสำหรับใบเปาะเปี๊ยะ สอง วัตถุดิบสำหรับน้ำสลัดได้แก่ พริกขี้หนูสวน สองช้อนโต๊ะ กระเทียม สองช้อนโต๊ะ รากผักชี สองราก เกลือ สองช้อนชา น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สามช้อนโต๊ะ น้ำสลัด หนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ
มาเริ่มทำสลัดโรลกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำแผ่นแป้งชุบน้ำทั้งสองด้าน จากนั้นฉีกผักกรีนโอ๊กเป็นชิ้นเล็กวางทั้งสองด้าน ตามด้วยแครอท แตงกวาหั่นยาว และไส้กรอกหรือปูอัดวางสุดท้าย ขั้นตอนต่อมาก็คือการม้วน วิธีการม้วนนะคะ ให้นำแผ่นแป้งคลุมไส้ กดเบาๆ ม้วนไปจนสุดแผ่นเพื่อให้ไส้แน่น และจัดช่อให้เห็นผักสวยๆค่ะ จากนั้นทำซ้ำจนวัตถุดิบหมดเลยค่ะ เมื่อเราทำการม้วนจนวัตถุดิบหมดนะคะ เราก็จะทำการหั่นผ่าครึ่งค่ะ หนึ่งชิ้นใหญ่จะหั่นได้สองชิ้นเล็กพอดีคำค่ะ ขั้นตอนสำคัญในการทำน้ำสลัดครีมซีฟู้ดนะคะ ให้เราใส่พริกขี้หนูสวนลงไป ตามด้วยกระเทียม และรากผักชีค่ะ ตำพอหยาบให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย น้ำมะนาวค่ะ คนเครื่องปรุงให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ ให้นำน้ำสลัดลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟกับสลัดโรลได้เลยค่ะ หากเราต้องการเก็บสลัดโรลไว้ทานวันอื่น เรามีวิธีการเก็บรักษาแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ นำสลัดโรลใส่จานแล้วซีลไว้ จากนั้นนำผ้าขาวบางมาคลุมทับ และเก็บที่ช่องเก็บผักด้านล่างของตู้เย็น ย้ำนะคะว่าช่องเก็บผักด้านล่างของตู้เย็นเท่านั้น เท่านี้ละค่ะ เราก็จะมีสลัดโรลไว้ทานวันอื่นได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าสลัดโรลจะแห้งค่ะ
ส่วนผสมและขั้นตอนการทำสลัดโรลไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะที่เวลาของพวกเราสองคนเนี่ยดันหมดลงซะก่อน ไว้พบกันใหม่บทเรียนที่ห้าบทเรียนสุดท้ายสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ